กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะใน EP ที่ 44 แล้วค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 44 ค่ะพี่ๆวันนี้เนาะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆนะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องนะคะ เป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ เป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆนะ 0990641307 ค่ะพี่ๆนะ 0990641307 ค่ะพี่ๆวันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆ อนุญาตเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยค่ะพี่ๆเนาะ องค์แรกเริ่มเป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะ องค์แรกเป็นหลวงพ่อทบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆหลวงพ่อทบค่ะ ฉลองครบรอบ 81 พรรษาค่ะพี่ๆนะ 81 พรรษาค่ะ เมื่ออายุ 95 ปีค่ะพี่ๆนะ เมื่ออายุ 95 ปี 2518 ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆพระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็น พระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะ เป็นซุ้มกอคู่ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ สมเด็จองค์ต่อไปค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมค่ะพ.ศ. 2517ค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2517ค่ะ ด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆนะด้านบนเขียนเจริญพรนะคะ อายุ95ปีค่ะพี่ๆนะเขียนอายุ95ปีค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนค่ะพี่ๆวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระอุปชาเกิดค่ะพี่ๆนะเป็นพระอุปชาเกิดค่ะวัดสะพานค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆเป็นรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะพศ2517ค่ะพี่ๆเนาะพศ2517ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะด้านหลังค่ะ2516ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พศ2516ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆกันทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆกันทุกรูปทุกองค์เลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงให้ติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ พระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคูณชนะมารค่ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อคูณชนะมารค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะอุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมราบค่ะพี่ๆนะ อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมราบค่ะวัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆเนาะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ251ขออภัยค่ะพี่ๆพศ37ค่ะพี่ๆองค์นี้พศ37ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านหลังค่ะรุ่นปิตุภูมิค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นรุ่นปิตุภูมิค่ะ เมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆนะเมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระอุปชาแขกค่ะพี่ๆนะเป็นพระอุปชาแขกค่ะวัดบางปลาค่ะพี่ๆนะวัดบางปลาค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ2488ค่ะพี่ๆองค์นี้พศ2488ค่ะ2รุ่นพิเศษค่ะพี่นะองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะพูดไวไปยังไงต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นที่ระลึกงานทำบุญค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำค่ะพี่ๆพศ2517ค่ะหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนะเขียนที่ระลึกทำบุญส่งน้ำค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะวัดช่องแคค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเอียค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่ๆนะงานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านด่านค่ะพี่ๆ2519ค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2519ค่ะ งานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านด่านค่ะพี่ๆอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นฤาษีลิงดำค่ะพี่ๆนะเป็นฤาษีลิงดำค่ะ2521ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ๆนะเขียนท้าวเวสสุวรรณค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะเป็นฤาษีลิงดำค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นฤาษีลิงดำค่ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ อนุรักษ์เจ้าพระยาชัยนาทค่ะพี่ๆนะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทค่ะ พระครูวิมลคุณากรค่ะพี่ๆหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ งานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะงานผูกพันธสีมาฝังลูกนิมิตค่ะพี่ๆวัดโคกสว่างค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อโสธรค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะพี่ๆนะเขียนอนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนพระครูวิสัยโสพลค่ะหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพ่อท่านคลิ้งค่ะพี่ๆนะพ่อท่านคลิ้งค่ะ วัดถุงทองค่ะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น พระครูกัลยาธรรมภาธรค่ะพี่ๆนะ เป็นพระครูกัลยาธรรมภาธรค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้อย่างดีค่ะ พระครูกัลยาธรรมภาภรณ์ค่ะพี่ๆ ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ น้องปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าวันนี้พูดเบาไปดังไปอย่างไรต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆเนาะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ